ไร่เติมสุข
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ มะม่วงดองนะครับ วัตถุดิบของเราที่เราจะใช้ดองก็คือเป็นมะม่วงแก้วนะครับ เก็บจากสวนของเราเองไร่ของเราเองนะครับ แล้วก็ เราจะดอง โดยใส่ในไหนะครับ ใส่ในไห นะครับ ซึ่งเราจัดเตรียมภาชนะไว้เรียบร้อยแล้วครับ เราจะดองไหละ 16 กิโลกรัมนะครับ จะใช้ หัวเชื้อ สำหรับดองผลไม้ 1 ถุงต่อ 1 ไหนะครับ เดี๋ยวเรามาชั่งมะม่วงกันครับ เราก็นำมะม่วงเข้าไปเรียงใน ไหนะครับ ตอนนี้เราก็นำมะม่วงใส่ลงไปในไหเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะ ทำการ ผสมหัวเชื้อ สำหรับดองผลไม้เพื่อใส่ลงไปในไหนะครับ อันนี้คือหัวเชื้อที่ใช้ในการดองผลไม้นะครับ จะใช้หัวเชื้อ1ถุงต่อ ผลไม้ 16 กิโลกรัม นะครับ แล้วก็น้ำที่เราจะใช้ในการดองก็คือ เราใช้น้ำ บ่อนะครับ ซึ่งเราเพิ่งปั๊มขึ้นมาจากบ่อ ต่อไปเราก็จะละลายหัวเชื้อ ก่อนครับ ก็เอาน้ำ เทใส่ลงไป ก็คนให้หัวเชื้อละลาย เข้ากันนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเขาจะละลาย
พ่อพ่อพ่อลาลาแล้วเหรอ
ครับละลายแล้วครับ หลังจากเราคนหัวเชื้อให้ละลายเรียบร้อยเราก็จะนำ น้ำหัวเชื้อ เทใส่ ไหที่เรา ใส่มะม่วงดองมะม่วงไว้นะครับ เทให้ เต็มไหให้น้ำท่วม ลูกมะม่วงเลยนะครับ ถ้าหากว่า น้ำยังไม่พอเราก็เอาน้ำสะอาดเติมเข้าไปได้นะครับ เมื่อเราเติมหัวเชื้อ ใส่ในไหจนเต็ม เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็นำ เชือกครับรัดให้แน่น เพื่อไม่ให้อากาศเข้าไปได้
ตอมตอมอย่าไปเล่นไม่ใช่ของเล่นของเรา ตอม ตอมอย่ามาร่วม ได้ของ
อันเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วเราจะทิ้งไว้ประมาณ 30 วันเป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วก็จะสามารถนำ ผลไม้ดองของเราออกมารับประทานได้นะ